ช่วงนี้ไปติดตามผลการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 1 ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันในประเภทโรดเรสเดี๋ยวเราไปอัปเดตผลการแข่งขันจากรายงานค่ะ
สราวุธ สิริรณชัยเจ้าของแชมป์ประเทศไทยปี 2024 ทำผลงานยอดเยี่ยมประเดิมแชมป์สนามแรกในปีนี้ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ จักรยานประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2568 สนามที่ 1 ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ในประเภทรถเรสรุ่นประชาชนชายระยะทางรวม 63 กิโลเมตร ตลอดเส้นทาง 2 นักปั่นทีมชาติไทยสราวุธ สิริรณชัยเจ้าของแชมป์ประเทศไทยปี 2024 สวมเสื้อสีเหลืองจากทีมสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม กับพีรพลชาวเชียงขวางแชมป์ time trial สนามนี้จากทีมจักรยานกองทัพอากาศ ขับเคี่ยวกันมาอย่างสนุกสูสีก่อนจะเป็นเจ้าของแชมป์ประเทศไทยปีที่แล้วสปรินต์หน้าเส้นชัยแซงเข้าเส้นชัยคนแรก ที่เวลา1ชั่วโมง40นาที16วินาที ประเดิมปี 2025 ด้วยการคว้าแชมป์ไปครอง ส่วนอันดับที่ 3 ศักดิ์ชัยพอดีงามจากทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติโกกิ ตามหลัง2นาที 23.256 วินาทีสราวุธ สิริรณชัยเปิดเผยว่าตัวเองคุ้นเคยกับสนามภูเขาและกับพีรพลก็รู้มือกันดี ทำให้เกมออกมาสนุก เหลืออีก4สนามในปีนี้จะพยายามรักษาแชมป์ประเทศไทยเอาไว้ให้ได้
ก็เป็นเกมที่สนุกแล้วก็ โหดมากๆครับกับสนามนี้เพราะเป็นสนามที่เป็นภูเขานะครับก็ค่อนข้างจะยากครับแต่ก็ เข้าทางเราด้วยเพราะเราซ้อมทางแบบนี้มาเยอะครับ ก็จะพยายาม รักษาแชมป์ให้ได้นะครับในอีก4สนามข้างหน้าครับก็เต็มที่ครับผม
ส่วนในรุ่นยุวชนชายระยะทาง 42 กิโลเมตรปรากฏว่ากิตภาสหอมขจร เจ้าของแชมป์ time trial สนามนี้จากทีมปุ้มไบค์สเปเชียลไลท์ลพบุรีฮอปอิน โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมอีกครั้งปั่นเข้าเส้นชัยคนแรกที่เวลา 55 นาที 34.281 วินาทีคว้าแชมป์ที่ 2 ในปีนี้ไปครอง โดยมีวัชรพงษ์สังคสอนจากทีมฟิชแมนเฟนกองบิน 46 พิษณุโลก ทำเวลาเป็นอันดับที่ 2 เวลาช้ากว่าแชมป์ 3 นาที 46.767 วินาที อันดับที่ 3 ชิเชงดวนจากทีมฟิชแมนเฟนเชียงใหม่ ด้านจักรยานเสือภูเขารายการ Eliminator รุ่นประชาชนชาย แชมป์เป็นของโตมอนภูลสิริสิริมงคลนักปั่นทีมชาติไทยชุดกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 จากทีมสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม อันดับที่ 2 เมธาสิทธิ์บุญเสน่ห์จากทีมโลโมไซเคิลคอนูทิชั่นวีไทโกราชนาวีและที่ 3 วัชรกรอ่อนทุรีจากทีมราชนาวีตินเจ้าหยาง อาลิสุน OKO สิงห์บุรี ปิดท้ายที่รุ่นเยาวชนชาย แชมป์เป็นของคุณ
ครับขออนุญาตแจ้งประกาศ
พงพีระพงอายุกุล
เพื่อทราบกันนะครับ
จากทีมฟิชเชอร์แมนเฟนเชียงใหม่ขับหมามุ้ย
ใน การแข่งขันในเวลา 12:10 น.
โรงเรียนชุมแสงชนูทิศ เป็นการคว้าแชมป์รายการที่ 2ในการแข่งขันสนามนี้
รุ่นยุวชนชาย 40-49 ปีชาย
หลังจากที่ได้แชมป์รายการคอสคันที่มาแล้วเมื่อวันก่อน
50 59 ปีชายและ
อันดับที่ 2 ณัชนนท์ใจดีจากทีมจักรยานกองทัพอากาศ แล่นองเรซซิ่ง บรรหารคอนกรีต และอันดับที่ 3 พุทธแอนเดียส สุภวงศ์วัฒนะ จากทีมโลโมไซเคิลคอนนูทิชั่น สมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉย รายงานจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ